มาตรวจหลังทำหน้าอกครบ 2 เดือนค่ะ Mentor 415cc ค่ะ หน้าอกเล็กค่ะ ไม่มั่นใจในการแต่งตัว ทำแล้วรู้สึกประทับใจ ก็หน้าอกใหญ่ขึ้น แล้วก็มั่นใจขึ้น สวยค่ะ เราก็มั่นใจในการแต่งตัวขึ้นค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีค่ะ ก็ให้คำแนะนำพี่ว่าพี่ควรต้องใส่เท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่ โรงพยาบาลความสะอาด น่าประทับใจ แล้วก็เจ้าหน้าที่บริการดีค่ะ ถ้าใครสนใจอยากทำก็ ทำเลย ไม่ต้องตัดสินใจอะไรมาก เพราะว่าทำหน้าอกไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด แล้วก็พี่เลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็เพราะว่าพี่มั่นใจในโรงพยาบาลค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ